สวัสดีครับทุกท่านวันนี้เราจะพาทุกท่านไป เที่ยวชม สถานที่ท่องเที่ยวบนเส้นทางอุบลราชธานีด่านช่องเม็กสปป.ลาวนะครับ ซึ่งเราได้เสนอไปแล้วว่าเส้นทางอุบลราชธานีช่องเม็กไปแล้วตอนที่1แต่เรายังไม่เสนอ ว่าสถานที่ท่องเที่ยวบนเส้นทางเส้นนี้มีอะไรบ้างนะครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปชมนะครับ ซึ่งเราพาไปดูวันนี้ก็จะมีอยู่ 4-5 จุดนะครับ จุดแรกก็คือแก่งสะพือที่อำเภอพิบูลมังสาหาร แหล่งที่2ก็เป็น Pittaya น้อยที่เขื่อนสิรินธร แหล่งที่3ก็เราไปดูโครงการโซลาร์เซลล์ที่เขื่อนสิรินธรนะครับ แหล่งที่4ก็ที่ ภูพร้าว ที่ปรากฏการณ์มีแสงที่ออกจาก ภาพวาด และก็แหล่งสุดท้ายก็ที่ด่านช่องเม็ก เป็นแหล่งสุดท้ายที่ เราจะพาไป ชม ในทริปนี้นะครับ เชิญชมได้เลยครับ จุดแรกที่เราจะพาท่านผู้ชมไปชมก็คือแก่งสะพือนะครับ แก่งนี้จะอยู่ ในแม่น้ำ มูลนะครับ เมื่อก่อนนี้ก็เป็นแก่งที่เราจะเห็นเกาะแก่งหินในลำน้ำนะครับ แต่ทุกวันนี้อาจจะไม่ได้เห็น เพราะว่า เกิดจาก มีการสร้างเขื่อนปากมูลนะครับ น้ำก็เลยมาท่วมแก่งก็ คงจะไม่ได้ให้เราได้เห็นนะครับ และก็ ข้างแก่ง จะมีตลาด พื้นเมืองที่ขายผลิตภัณฑ์ปลาหรือ หนังกบ ที่เป็น สินค้าที่มีชื่ออยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็สินค้าพื้นเมืองอื่นๆ เป็นยังไงเราติดตามชมเลยครับ จุดนี้นะครับห่างจากตัวจังหวัดหรือตัวอำเภอเมืองอยู่ที่ประมาณ 20 กว่ากิโลเมตรนะครับ
<laughs> หนังกบ ผลิตภัณฑ์พื้นบ้าน ที่อำเภอ พิบูลเนาะ พิบูลมังสาหารนะครับ ผลิตภัณฑ์ ปลาแห้งปลาสดผลิตภัณฑ์จากแม่น้ำ มูล นะครับ อันนี้อยู่ตรงหน้าเราคือแก่งสะพือ เอาถุงหนึ่งครับถุงหนึ่ง ถุงละ100
ขอบคุณค่ะ
ครับ เดี๋ยวลง YouTube ให้ <laughs> เอาป้าเนาะ ครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาชมสถานที่ท่องเที่ยว ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ อันนี้คือแก่งสะพือ ซึ่งมีตำนานสำคัญ เกี่ยวกับแก่งสะพือ บรรยากาศท่องเที่ยว สะพานที่เราเห็นไกลๆคือสะพาน ข้ามไปที่อำเภอโขงเจียม แล้วก็ต่อไปชายแดน ที่ช่องเม็ก ปากเซ ไปนครจามปาสักสปป.ลาวครับ วันนี้เราพาท่านผู้ชม มาเที่ยวแก่งสะพือนะครับ เดี๋ยวเราจะพา ทุกท่านไปชมตลาด แก่งสะพือซึ่งเป็นตลาดที่ขายผลิตภัณฑ์ปลา ผลิตภัณฑ์ปลาจากแม่น้ำมูล
790ครับแต่เดี๋ยวลดให้น้องหน่อยจะปิดร้านแล้ว790ลดได้เท่าไหร่
เป็นของซีโนแวคแม่นบ่ของจีน
มาชมบรรยากาศ Pittaya น้อยที่เขื่อนสิรินธร ที่อุบลราชธานีนะครับ บรรยากาศ ชมได้เลยครับ
นี่ Pittaya น้อย ผมจะนั้นเชียงใหม่
อันไฟฟ้าโซล่าอันรูปลอยน้ำเพิ่นอยู่หม่องใดเนาะค่ะอยู่ตำแหน่งใดที่เฮาสิไปเบิ่ง
เพิ่นให้เขาเบิ่ง เพิ่นให้เขาเบิ่งบ่
แยกซ้ายมือแรกบ่เขาไปจอดเบิ่งได้อยู่เนาะ
นี่แยกแรกซ้ายมือแสดงว่า ขึ้นสันเขื่อน
ขณะนี้เราจะไปดู โซลาร์เซลล์ ลอยน้ำ หรือว่าโซลาร์ฟาร์ม ลอยน้ำที่เขื่อนสิรินธรครับที่บอกว่า เป็น โซลาร์เซลล์ที่ใหญ่ที่สุดของเอเชีย
นี่ไงใกล้ๆนี่
ขณะนี้เรากำลังมาถึงแล้ว โซลาร์เซลล์ลอยน้ำ นวัตกรรมแปลกใหม่สำหรับ ประเทศไทย ขณะนี้เรามาติดตามโครงการ ระบบ ผลิตไฟฟ้าจาก เซลล์แสงอาทิตย์ บนทุ่นลอยน้ำตามป้ายที่ปรากฏอยู่ขณะนี้ นะครับ ซึ่งมีกำลังผลิต 250 กิโลวัตต์ รายละเอียดเป็นยังไงเรามาชมเลยครับ ขณะนี้เรามาดู ระบบผลิตไฟฟ้าจากเซลล์แสงอาทิตย์หรือโซลาร์เซลล์อยู่ที่เขื่อน สิรินธรนะครับ แสดงว่าจุดนี้ก็เป็นเพียงแค่จุดเดียว ซึ่งอาจจะเพิ่ง จะมีอยู่หลายจุดนะครับ ของจุดใดจุดหนึ่ง ของเขื่อนอีกทีหนึ่งอันนี้คือถือว่าเป็น เพียงจุดเล็กๆเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งจะมีส่วนอีกส่วนหนึ่งก็อยู่บริเวณ ส่วน อื่นของเขื่อนนะครับเดี๋ยวเราจะติดตาม ดูต่อไปครับ ขณะนี้เรายืนอยู่ที่สันเขื่อน สิรินธรนะครับเรากำลังจะ เดินไปดู โครงการโซลาร์เซลล์เพิ่มเติมครับ ขณะนี้เรามา เที่ยวที่วัดภูพร้าว นะครับคือชื่อเต็มก็คือวัดสิรินธรวรารามภูพร้าวนะครับ ซึ่งโบสถ์ตรงนี้ เขาบอกว่าเป็นโบสถ์ที่เลียนแบบ วัดเชียงทองที่อยู่หลวงพระบาง นะครับ เพราะว่าคนสร้างนี่ก็คือเจ้าอาวาสที่ ท่านเป็นคนสปป.ลาวนะครับมาจำพรรษา ที่ปากเซแล้วก็ มาจาริกมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มาจำพรรษาเป็นเจ้าอาวาสอยู่วัดนี้ ก็
ถ่ายรูปพี่
บรรยากาศวัดตรงนี้ก็จะอยู่ติดกับ เขื่อนสิรินธรนะครับ ที่เราเห็นอยู่ตรงหน้าไกลๆ ก็ถือว่า ถ้าเป็นนักแสวงบุญก็จะบอกว่าวัดนี้เป็นวัดที่ อาจจะบอกว่า1 ใน 10 วัดที่มีความสวยที่สุด ของประเทศไทยนะครับ เราชมบรรยากาศรอบๆวัด นักท่องเที่ยวนิยมมา ชมมาถ่ายรูปก็คือจุดๆนี้ครับ รูป หลังโบสถ์ตรงนี้นะครับ ที่บอกว่าถ้าตอนกลางคืนแล้วจะเป็นเรืองแสงออกมาซึ่งเป็นรูปต้นไม้ ให้เราได้ชมนะครับ ฝั่งที่เราเห็นอยู่อีกซีกหนึ่งเขาก็จะเป็นซีก ที่เป็น ทิศตะวันออกของวัดก็จะเป็นซีกชายแดนสปป.ลาว ขณะที่เราถ่ายทำอยู่ขณะนี้ก็จะเป็นเวลา 18 นาฬิกาแล้วครับหรือ 6 โมงเย็น
จุดสุดท้ายที่เราจะพาทุกท่านมาชม ในทริปนี้นะครับก็คือด่านชายแดน อุบลราชธานี คือด่านช่องเม็กนะครับเป็นด่านชายแดนระหว่างไทยกับสปป.ลาวซึ่ง จะไปที่ปากเซนะ แขวงจำปาสักและก็อัตตปือภาคใต้ของลาวนะครับซึ่งเราได้เสนอไปแล้วตั้งตอนที่1ซึ่งด่านนี้ ก็จะมีตลาด ให้นักท่องเที่ยวได้ ไปช้อปปิ้งนะครับก็คือจะมีสินค้า จากบ้านเรานะครับสินค้าจากไทย หรือว่าสินค้า มาจากสปป.ลาวสินค้าเวียดนามสินค้าจากจีนนะครับ บรรยากาศถ้าปกติก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวมาชมจำนวนมากนะครับ เราก็รู้ว่าบรรยากาศช่วงนี้ เป็นบรรยากาศที่ไม่เหมาะ เพราะว่ามีโควิด -19 ระบาดนะครับ สุดท้ายนะครับสำหรับคลิปนี้ทุกท่านที่ไม่เคยมาเที่ยวมาชมเส้นทางเส้นนี้ก็เชิญได้เลยนะครับ เพราะว่ายังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่เรายังไม่เสนอก็อย่างเช่น อำเภอโขงเจียมผาแต้ม 3,000 โบก นั่นแหละครับยังเหลืออีกเยอะแยะนะครับ สุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ คลิปหน้าคงได้เจอกันอีกครับขอบคุณครับ